โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้จัดเจ้าตัวชุดอิทาจิกันไปนะครับผมก็โดนและใครที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกเติมไวขั้นเทพอย่างเทพฮับตอนนี้ระบบคูปองส่วนลดก็มาแล้วกดค้นหาโค้ด Mark AP แล้วเก็บโค้ดได้เลยรีบเก็บด่วนโค้ดมีจำนวนจำกัดและโค้ดสามารถกดใส่ตอนเติมได้เลยส่วนลดและโค้ดก็จะขึ้นโชว์ให้แบบนี้เติมถูกเติมไวต้องเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเข้าไปเติมได้เลย ไป สี่เค บวกบวกเลยก็ถือว่าเกลือนะเพราะว่าบางคนเนี่ยออกง่ายกว่านี้เยอะนะครับผมบอกเลยนะก็ไปลองจัดกันได้นะครับผมใครที่ยังไม่มีเพชรแล้วจะเติมก็เทพฮับเลยนะครับผมแล้วก็เทพฮับเนี่ยผมขอพูดถึงหน่อยนะครับผมก็คือบางทีเนี่ยคนเติมไม่เข้าหรือว่าอะไรก็จะทักเฟซผมมานะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องการเติมเพชรนะครับผมผมอยากให้ทักไปที่เพจเทพฮับโดยตรงเลยนะครับผมก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผมผู้ติดตามอ่า สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมก็เข้าไปกดทักแล้วก็สอบถามกันได้หรือว่าใครนะครับผมที่สงสัยว่าเว็บมันเป็นอะไรมันล่มหรือเปล่านะครับผมก็ไปกดติดตามเพจไว้เพราะว่าเวลาเว็บมีปัญหาเนี่ยแอดมินจะคอยแจ้งนะครับผมเราจะได้รู้เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่าเติมเข้าไปแล้วมีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าเอ่อเทพฮับจะจดเป็นบริษัทเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือยืนยันได้ว่าไม่เกรียนไม่โกงแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตของใหม่ของเรากันต่อดีกว่านะครับผมที่บอกให้ว่าให้ไปเติมรอกันเยอะๆเพราะว่าวันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมกันหลายกิจกรรมมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกิจกรรมคืนนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเออแล้วบางคนก็ยังงงอยู่นะครับผมสำหรับกิจกรรมเติมกลุ่มเนาะอันนี้ก็เป็นการ กดสร้างกลุ่มด้วยการเติมเพชรหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็เชิญคนเข้ามานะครับผมพอคนเข้ามาแล้วเติมเพชรต้องเข้ามาก่อนนะครับผมแล้วค่อยเติมเพชรหนึ่งร้อยเพชรก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆถ้าครบห้าคนก็จะได้รางวัลทั้งหมดนี่เลยนั่นเองนะครับผมได้สองร้อยเพชรเลยนะเท่ากับเราแบบว่าได้กำไรด้วยนะตัวนี้นะครับผมก็ อันนี้มาบอกนะครับผมหลายๆคนยังถามมาอยู่นั่นเองนะครับผมก็วันนี้วันที่หนึ่งเนาะแล้วก็คืนนี้เป็นวันที่สองนะครับผมซึ่งก็มินาโตะจะมาในวันที่สองก็คือคืนนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมาแบบที่เราบอกแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับผมก็คือมินาโตะจะมาในวันที่สองถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับผมก็คือชุดพวกนารูโตะเนี่ยจะจบในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการจบการ collab พอดีนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะแยกชิ้นได้ตามนี้เลยนะครับอันนี้แบบเวลาลองใส่กับเสื้อแสงอุษาเลยนะครับแล้วก็ตัวเสื้อโฮคาเงะนะครับผมใส่แยกก็คือเฟี้ยวเลยเนาะแล้วเป็นกางเกงนินจาแบบว่าสีน้ำเงินแป่นเลยนะครับผมแล้วก็ได้เป็นโปรไฟล์รุ่นสี่หน้าหล่อแบบนี้มาเลยนะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบว่าหล่อมากๆเลยนะครับคุณพ่อของนารูโตะนั่นเองนะครับผมในภายในร้านมืดนะครับผมร้านมืดนี่จะเป็นลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเลยนะครับผมแล้วก็ภายในร้านมืดเนี่ยจะมีท่าของรุ่นสี่มาด้วยนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ถูกเซิร์ฟที่จะเอาเข้ามาพร้อมกันสองอย่างนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ยืนยันแล้วนะครับผมว่ามีคาถาเทพสายฟ้าเหินเนี่ยเข้ามาในร้านมืดพร้อมกับเจ้าตัวชุดมินาโตะด้วยนั่นเองนะครับผมนี่อย่างเท่เลยแล้วก็นอกจากชุดแล้วก็ท่านะครับผมก็ยังมีตัวคุไนมินาโตะตัวนี้ด้วยนะครับนี่คุไนมินาโตะนะครับแบบว่าคู่ใจเลยตัวนี้นะครับก็มาภายในกิจกรรมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว ตัวกระเป๋านะครับผมกระเป๋าน้ำเต้าทรายก็มาในกิจกรรมร้านมืดเช่นเดียวกันนะครับผมใครเป็นสาวกของ ตัวการะนะครับผมก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับกระเป๋าน้ำเต้าทรายตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วขาดนะครับผมตั๋วขาดสำหรับจัดชุดอิทาจิเนี่ยให้สามสิบใบนะครับผมตั๋วขาดก็คือจะเป็นตั๋วตัวนี้เลยนะครับผมแบบเวลาตั๋วที่แบบว่าเนี่ยตั๋วเกลือนะครับผมเขาเรียกว่าตั๋วเกลือนะตัวนี้นะครับสามสิบใบแล้วก็จะมีบัตรสำหรับตู้ เอ็ม พี สี่สิบ ด้วยนะครับผมก็คือ เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยมันจะมาแบบว่าต่อเนื่องเลยก็คือร้านมืดจะมาในวันที่สองนะครับผมแล้วก็สำหรับ Prime Level เจ็ดนะครับผมตัว เอ็ม พี สี่สิบ อุจิวะเนี่ยจะมาให้จัดในวันที่สามนะครับผมแล้วก็คนที่ไม่ใช่ Prime Level เจ็ดจะต้องไปจัดในวันที่หกนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัว เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมก็จะอยู่ถึงวันที่อ่าเอาผมไม่ได้กดใจไว้เหรอตัวนี้อ๋อนี่ไงนะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผม Prime เจ็ดจะจัดได้ตั้งแต่วันที่สามแล้วก็ใครไม่ใช่ Prime เจ็ดจะจัดได้วันที่หกนะครับกิจกรรมจะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสี่เลยนั่นเองมาเป็นรังผึ้งนะครับผมสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ มรดกอุจิวะตัวนี้นะครับผมก็น่าจะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ skin แรกที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมเราสามารถกดเปลี่ยนสีได้ตามความชอบของเราเลยนะครับผมแล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์นะครับผมตัวหนีตัว Q ด้วยนะครับผมขึ้นแบบเอสก็จะเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของซูซาโนะโอะของแต่ละสีที่เราเลือกใช้นั่นเองแล้วก็แถบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากจะมีตัวนี้แล้วก็การเปลี่ยนสีนะครับผมที่มันแบบ พิเศษกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับผมตัว stat ก็เป็นเจาะเกราะสองนะครับผมเจาะเกราะสอง damage หนึ่งแล้วก็ลบความเร็วในการ reload ออกไปหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าของแต่ละคนเลยนะครับมรดกอุจิวะก็คือทั้งอุจิวะทั้งหมดที่แบบว่าเด่นๆเป็นซูซาโนะโอะนั่นเองนะครับผมก็จะมีอิทาจินะครับผมมาดาระแล้วก็ของซาสึเกะนั่นเองมีอาวุธคู่ใจธนูนะครับผมโคตรเฟี้ยวตัวนี้มาวันที่สามนะครับสำหรับ Prime เจ็ดเนาะแล้วก็สำหรับวันที่ห้านะครับผมวันที่ห้าก็จะเป็นท่าเปิดตัวของอิทาจินะครับผมนี่โอ้โหอย่างเท่ครับตัวนี้วันที่ห้าท่าเปิดตัวอิทาจิมาแล้วนะครับผมดูฮะใส่กับชุดอิทาจินี่คือแบบ โอ้โหเท่มากนะครับผมแล้วคือท่าเปิดตัวมันแบบว่าเป็นค้างได้ด้วยนะครับผมก็คือจะนั่งเท่ๆแบบในในการ์ตูนแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็คือท่าเปิดตัวมันนานด้วยเนี่ยกว่าแบบกว่ามันจะโชว์ตัวนะครับนานมากๆอ่าประมาณนี้นะครับผมถ้าแบบว่าเทียบกับตัวอื่นพวกอ่าอย่างพวกตัวใน Hyperbook ที่เป็นตัวปีกเนี่ยมันก็ถือว่าช้านะผมไม่ค่อยชอบเวลาแบบท่าเปิดตัวช้าๆแต่ว่าถ้าท่าสวยและค้างได้แบบนี้ผมก็ให้อภัยได้นะครับผมท่าเปิดตัวตัวนี้มาวันที่ห้านะครับผมห้าถึงสิบห้านะครับผมก็มาเป็นตู้แปดนั่นเองสำหรับท่าเปิดตัวอิทาจิตัวนี้นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า เท่มากนะครับผมแล้วก็เวลาชนะนี่ก็คือแบบเท่แน่นอนนะครับผมท่าตัวนี้นะนะครับผมแล้วก็ถัดไปในวันที่แปดนะครับผมตามตารางกิจกรรมที่ขึ้นโชว์เลยสำหรับตัวชุดเพนนะครับผมเทนโดเพนตัวนี้ก็เป็นการแบบว่าเป็นเสื้อแสงอุตสาอีกเวอร์ชั่นหนึ่งแล้วกันนะครับผมตัวนี้ถ้าเอาไปแต่งและถือเคียวฮิดันผมก็มองว่าก็ก็สวยดีนะครับผมนี่ตัวเพนนะครับผมแล้วก็ถ้าเอาหัวเพนมาใส่กับเสื้ออิทาจิมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเพนตอนชุดไม่ขาดนั่นเองนะครับแล้วก็ได้โปรไฟล์เพนหล่อๆแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมจะมาตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมาเป็นรังผึ้งมาพร้อมกับ เอ เค แสงอุตสาตัวนี้นะครับผมเป็นแม่นยำสองระยะหนึ่งแล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งนั่นเองสำหรับตัวเพนนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนารูโตะเนี่ยรอบนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับผมเพราะว่าจะมีโทเค็นกลางนะครับผมเอ้ยแต่มันก็รอบที่แล้วมันก็มีเหมือนกันนะครับผมเป็นโทเค็นกลางที่เราสามารถใช้ได้หลายตู้นั่นเองนะครับผมรอบนี้เนี่ยใช้ตู้ไหนได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็คือภายในตู้นะครับผมของ เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยจะมีโทเค็นกลางนารูโตะนะครับผมซึ่งก็จะมาเป็นกิจกรรมแรกที่มีโทเค็นกลางนะครับผมซึ่งตัวโทเค็นกลางตัวนี้นะครับผมจะสามารถใช้ได้กับตู้รังผึ้งเพนนะครับผมรังผึ้งโอบิโตะในวันที่ ยี่สิบนะครับผมแล้วก็รังผึ้ง มาดาระในวันที่ สิบห้า ด้วยนั่นเองนะครับนะครับผมก็คือจะมีโทเค็นกลางเนี่ยมาในตู้ของ เอ็ม พี สี่สิบ ก่อนในวันที่ สามสำหรับ Prime เจ็ด หรือวันที่ หก นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ไม่ใช่ Prime เจ็ด นะครับแล้วก็ตัวโทเค็นในตู้นี้เนี่ยจะใช้ได้กับตัวมาดาระที่จะมาในวันที่ สิบห้า จะใช้ได้กับตัวเพนที่จะมาในวันที่ แปด แล้วก็จะใช้ได้กับตัวโอบิโตะนะครับผมในวันที่ ยี่สิบ ด้วยนั่นเองก็คือสรุปแล้วเนี่ยตัวนี้มารังผึ้ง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 นะครับผมแล้วก็ใช้โทเค็นร่วมกันได้นั่นเองนะครับผมอย่างที่บอกไปว่ามันมันแปลกนะครับผมถ้าถ้าโอบิโตะจะมาในหอคอยนี่คือมันแปลกมากนะเพราะว่าชุดมันไม่ค่อยแบบว่ามีเอฟเฟกต์เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็มาเป็นรังผึ้งเนาะยืนยันแล้วนะครับผมรังผึ้งรังผึ้งแล้วก็รังผึ้งนั่นเองนะครับผมรังผึ้งนะตัวนี้รังผึ้งเยอะมากรอบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมสายฟรีหลายๆคนยังงงอยู่นะครับผมคือตัวนี้เนี่ยจะเก็บโทเค็นได้สองแบบด้วยกันนะครับผมอ่าแบบแรกก็คือแบบภารกิจประจำวันนะครับทำภารกิจตัวตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็รับโทเค็นไปนะครับผมแล้วก็ไปกดท้าทายตัวนี้นะครับผมแต่หากว่ากดแล้วมันไม่พอนะครับผมก็ไปเก็บตัวนี้เพิ่มนะครับผมเป็นการเล่นจัดอันดับนะครับผมเก็บตามพื้นเล่น map ใหญ่เนี่ยเก็บตามพื้นนะครับผมจำกัดสูงสุดวันหนึ่งสิบห้าอันนะครับผมแล้วก็หลังจบ สี่สี่ ไม่ว่าจะเป็นทั่วไปหรือว่า rank นะครับผมได้หมดเลยจะได้ตาละสองอันนะครับผมก็คือต้องเล่นสิบตาถึงจะครบยี่สิบต่อวันนั่นเองนะครับผมแล้วก็หมาป่าเดียวดายต้องเล่นสิบตาต่อวันนะครับผมผมถึงจะได้ครบอ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะบวกอัตราการชนะไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าอัตรามันถึงร้อยเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถได้รับตัวตั๋วตัวนี้มานะครับหอคอยอิทาจินั่นเองเนาะคือถ้าครบร้อยแล้วมันก็จะอัพไปทีละขั้นต้องครบร้อยทุกขั้นนะครับผมถึงจะได้เป็นตัวชุดโอโรจิมารุแนะนำให้เล่นกิจกรรมทุกวันนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ไวนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ อ่ะตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เหมือนกันตัวท่าจบนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยมันยังมาเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงอยู่นะแต่ว่าวันที่แบบว่าชัวร์ๆเนี่ยยังไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับผมแต่ก็น่าจะมาในกิจกรรมแบบว่าตู้หรรษาการันตีนะครับผมสำหรับถ้าจบ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวอ่าอ่านจันทรานิรันดร์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมน่าจะหลังวันที่สิบนะตัวนี้คิดว่านะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมถามอะไรก็เกี่ยวกับเกมนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยแต่ถ้าเกี่ยวกับเติมนะครับผมทักเพจไปก่อนนะครับผมถ้าเพจเทพฮับไม่ตอบค่อยทักผมนะครับผมใครจะเติมก็เทพฮับเลยนะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายไปเติมกันได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุกรูม